สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่นำสวนหลังเฮือนเอ้ยเด้อจ้ะเด้อ อากาศดีมื้อนี้ค่ะ อากาศดีเบิ่งพี่แดดมันออก มา เอ้ยได้พามาเอ็ดเตอคลิปนี้ เบิ่งเอ้ยเบิ่งอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์ประจำเฮือนค่ะ เบิ่งดูค่ะนี่ คลิปนี้ก็เอ้ยนภานี้ค่ะ มา เอ้ยนภามาดื่มมาเด้อจ้ะเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า กาแฟถ้วยใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ กาแฟถ้วยใหญ่อยู่เด้อค่ะ มาค่ะ มาอันดื่มกาแฟดำก็เอ้ย Tutaphafan หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ่ยค่ะ ภาษาญ้อเบิ่มมาผู้ละนะเอิ้นอันมาฮ้องออกกำลังกายอันนี่ค่ะ ตั้งแต่ปากลงไปฮอดอันลำไส้ท้องเนาะค่ะเนาะ ท้องลำไส้จนกระทั่งฮอดก้นบ่บ่ค่ะเนาะ เพิ่นน่ะมาออกกำลังกายฮ้องนำเอ้ย Tutaphafan กะมาเด้อจ้ะเด้อมา พร้อมแล้วบ่คะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ้ย Tutaphafan กลืนน้ำลายก่อนไหมคะ เพิ่นก็สิบอกว่า เพิ่นก็สิบอกว่าแบบนี้ค่ะ เพิ่นก็สิว่า มาเด้อจ้าเด้อ มีแฮงค่ะ <laughs> มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า ฮ้องเมื่อกี้นี้ก็ได้ออมเสียงอยู่เด้อค่ะ จนว่าเพิ่นเพื่อนบ้านเพิ่นน่ะมากดกิ่งว่าอันเจ้าเป็นตะเลอเปล่าวะ <laughs> ถ้าอยู่เหนือเหือนนี่ก็เอาเต็มที่บ่ค่ะ อันนี้มันอากาศมันดีเนาะค่ะเนาะ ไปฮ้องขึ้นบ้านว่าคนข้างบ้านว่าว่า เอ้าไปเบิ่งมันดูมันเป็นเตออันเหี้ยนั่นเปล่าวะ แฮ่งเกิดไปกะ <laughs> เอาเอาพอสมควรเนาะจ้ะเนาะ บ่เพิ่นผู้เหลือเดือดร้อนนำเฮาเนาะ มาบัดนี้เอ้ยนภาฮูบกาแฟดำค่ะ เบิ่งกาแฟซะก่อนค่ะ อันน้ำหอมอะนะ กลิ่นอโรมาพันมา เอ้ยก็เว้าหลายเว้าไปเต็กเด้อค่ะเนาะมา เอ้ยนะอันพาฮูบกาแฟเด้อ ฮ่า มีแฮงเนาะค่ะเนาะ มีแฮง มีแฮงค่ะ อะ วันนี้ก็นั่งอัน โอ๊ย เบิ่งแหมค่ะ อันธรรมชาติเพิ่นเฮอมา ธรรมชาติเฮอมานี่ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ แสงแดดเวลาเพิ่นออกนี่ก็ โอ๊ย เอื้อยสิมักขนาดค่ะ ออกแดดกำลังพอดีพอดีซี้ค่ะ บ่แม่นแดดจ้าๆเด้อค่ะ แดดอยู่นี่มันบ่จ้า เพราะมันยังบ่ฮอดหน้าร้อน มันก็เลยเป็นอากาศที่ว่าสดชื่นค่ะ อบอุ่น มาพอดีอันพี่กาแฟนำเนาะค่ะเนาะ นั่งเบิ่งอันพี่แดดเนาะค่ะเนาะ มาเฮอ เฮอเวลาสำหรับตัวเองพู้นเลยก็ได้เนาะ ก็มีแฮงไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ พี่ลมก็พัดเบาๆซะ มาเบิ่งเอื้อยตุ๊กตาเหน็บดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เหน็บดอกไม้ ตามสไตล์ของลาวบ่ค่ะ เบิ่ง เริ่มไปทีละดอกสองดอกจักหน่อยก็เต็มหัวแล้วค่ะ <laughs> เออว่าน่ะคุยเรื่องเตอฟัง เออ เรื่องนี้ค่ะ เรื่องโทรศัพท์ โทรศัพท์เอื้อย โทรศัพท์ของเอื้อยนี่มันเป็นรุ่นของอัน Pro ยี่สิบเนาะ อ่า ยี่ ยี่ อัน เอส ยี่สิบ Pro เนาะค่ะเนาะ ก็เอื้อยก็ใช้มาได้หลายเดือนแล้วล่ะค่ะ บัดนี้เอื้อยก็บ่เข้าใจเด้อค่ะ หรือว่าเอื้อยเฮ็ดบ่ถูกก็บ่รู้จัก คันพ่อแม่พี่น้องอันเบิ่งเอื้อยก็คำว่าอันเข้าเจอที่เอื้อยเว้าเนาะค่ะเนาะ ที่เอื้อยถามไปก็อันบอกมาให้ฟังเด้อเด้อค่ะเด้อ เอื้อยละมาอัดลงอันอัปเดตเนี่ยค่ะ เอื้อยมาอัดเพิ่นเพิ่งมาอันมาช้าค่ะ พันมาช้าเอื้อยก็บ่เข้าใจ มื้อหั้นที่ว่าเอื้อย เอื้อยไปอัปเดตพันลงเนาะค่ะนะเอาลง YouTube บัดนี้มันเหิงเหิงเด้อค่ะ ก็สามชั่วโมงสามชั่วโมงอันเอื้อยลงอะเอื้อยแล้วเอ้ามันคือเป็นแบบนี้วะเอื้อยก็ไปกดหั้นกดนี่เบิ่งก็ตามประสาเอื้อยเนาะค่ะเนาะอันถังขยะที่ว่ามันเต็มเอื้อยก็ลบออกหมดเนาะค่ะเนาะอันที่ว่าคลิปหมู่คลิปคู่ที่เพิ่นส่งเข้ามาอันที่มันเป็นอันวิดีโออันแต่เอื้อยก็ลบถิ้มค่ะเอื้อยก็เบิ่งแล้วเอื้อยก็ลบถิ้มเพราะว่าเอื้อยคำเอื้อยเฮ็ด YouTube ก็ย้านเครื่องมันเต็มเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องถ้ามันเต็มแล้วมันก็ยากซี้ค่ะนะเอื้อยก็มากดเบิ่งเด้อค่ะ กดตามประสาเอื้อยที่เอื้อยถามนี่เพราะว่าเอื้อยก็บ่เข้าใจค่ะ เอื้อยก็บ่กล้าไปกดซี้ซั้วเพราะว่าเอื้อยย้านพันมันบัดแล้วมันเฮ็ดแต่บ่ได้แล้วเอื้อยพันคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็เลยบ่ได้ไปกดเยอะค่ะ ก็มีแต่กดถังขยะถิ้มพันก็อัปลงได้เอื้อยก็ถ่ายคลิปได้เนาะก็ปกติถ่ายคลิปถ่ายเตอนี่ซะก็ปกติอยู่ค่ะ แต่ว่ามีแต่ช่วงเวลาที่เอื้อยว่าน่ะเอาลงอันเอาคลิปเอื้อยไปลง YouTube พันสิเหิงเหิงค่ะเอื้อยหรือว่าเอื้อยไปตั้งโปรแกรมผิดบ่คะเอื้อยก็บ่เข้าใจเดะอันคำผู้เหลือมีความคิดก็บอกมาเด้อเด้ออันอันนี้ถามเพราะว่าบ่เข้าใจค่ะบ่รู้จักเนาะค่ะเนาะเล่นเล่นได้แต่ว่าบัดน่ะไปกดอย่างอื่นมันเฮาพันย้านซี้นะย้านว่าไม่ไปไปล็อกไปเตือนแล้วมันสิปลดยากเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราบ่แม่นมือเซียนอันเครื่องยินเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็เล่นนะทั้งที่เอื้อยเอื้อยเฮ็ดคลิปเอื้อยลงคลิปนี่ก็แบบว่าสไตล์ที่ว่าเอื้อยทำเป็นธรรมชาติของเอื้อยซี้ค่ะเอื้อยก็เลยมาสงสัยมันคือเหิงแท้ว่ามันมันเป็นซิเลอว่าอันนี้ว่าเอื้อยก็ไปลบขยะทิ้งหมดเด้อค่ะขยะเอื้อยก็ลบทิ้งหมดล่ะน่ะว่าเครื่อง memory เอื้อยเต็มมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่งซื้อมาเฮาเหรออันก่อนคริสต์มาสค่ะก่อนคริสต์มาสนี่ก็อันของขวัญแฟนเพิ่นเอาเฮอดอกค่ะอันนี้เพราะว่าเครื่องเก่าอะมันเป็นอันก็ Samsung คือกัน Note ไฟว์อันหั้นอันนี้อันก็เพิ่นก็อันนั้นเอยเพิ่นเฮอมาค่ะเป็นของขวัญก็ต่อจากหั้นมันเต็มแฟนเอื้อยก็เลยไปซื้อเครื่องอัน เอส ยี่สิบ Pro นี่เพิ่นว่าอันเพิ่นว่าอันอัน memory อันนั้นมันสูงเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ซื้อมาให้แต่ทีแรกเอื้อยก็ว่ายังน่ะบ่ได้อันนั้นซื้อหรอกค่ะเพราะว่าเอื้อยก็ยังยินได้อยู่แต่ว่าต้องโหลดลงนี่สิช้าซี้นะค่ะอันหรือว่าต้องไปลบเครื่องใหม่บ่อันก็มีคนบอกอยู่ว่าแต่เอื้อยพันบ่กล้าไปลบเอื้อยเลยเพราะว่าเครื่องนึงเอื้อยก็บ่ลบเพราะว่าเอื้อยว่ามันยังมันต้องบ่เต็มเอื้อยต้องเอื้อยต้องไปกดตัวผิดอย่างหนึ่งเอื้อยคิดนำเจออันทุกอย่างดีหมดค่ะเวมีแต่เวลาอัปโหลดอัปอันอ้ายเบิ่งแม่เว้าก็ลิ้นพันกันเอาขอโทษค่ะเอากินกาแฟก่อนซั้น ความคิดนำหัวนี่ไปก่อนอันคำเว้า <laughs> ความคิดเร็วก่อนคำเว้ามันก็เลยลิ้นมาพันตัวผู้เจ้ามาพันกัน เว้าฮอดบ่ถูกขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ หรือว่าเอยไปกดปุ่มผิด แต่ว่าน่ะว่าพันเธอเต็มนี่มันก็สิบ่เต็มนะเพราะเอยว่าถือว่ามันเป็นเครื่องใหม่อยู่ค่ะ เอส ยี่สิบ Pro นี่ก็มันก็เป็นอัน อันแบบรุ่นใหญ่ซี้ค่ะ เอยก็เลยอ้อมันบ่เต็มนะว่าเอยก็นะ แต่เอยพันยังบ่ได้ถามแฟนเอยดอกค่ะ เพราะว่าน่ะไปถามมันหมดทุกอย่างก็พันเกรงใจพันเนาะเอยคิดนำเจอเว้าซินี่บ่ค่ะเอยก็ได้แล้วไปอันแต่ก็อันแต่ก็มีแต่เอ็ดเธอแด่เอ็ดเธอแด่นี่ก็เอยก็เลยบ่ยังบ่ได้ถามค่ะ ถ้าถามพันมันก็น่าอันเคลียร์ให้อยู่ดอก แต่ว่าเอยมันอยากอยากรู้จักว่าเฮาเอ็ดตะเหลือได้แด่ซี้เอยก็ไปกดหั้นกดนี่อยู่ค่ะตอนแรกๆหรือว่าเอยไปกดตะเหลือผิดซี้นี่บ่ค่ะ กดตะเหลือผิดมันก็ต้องเข้าไปนำหม้องอันที่ว่าหัวข้อมันเนาะค่ะเนาะมันต้องไปไล่เบิ่งมันหมดเนาะเอยพันยังบ่ได้เอ็ด อันนี้พันมาเวลาเอยน่ะลงคลิปอัปเดตของอันพี่ YouTube นะคะเหิงๆเด้อค่ะ หลังเที่ยวเอยก็ลงทิ่มไว้อันก่อนเอยนอนนี่สี่คลิปเนาะค่ะเนาะคำว่าเอยได้ถ่ายว่าบางเที่ยก็คลิปสองคลิปสามคลิปเอยก็ลงทิ่มไว้แล้วก็เพิ่นก็สิบอกว่าสองชั่วโมงสามชั่วโมงซี้เอยก็บ่ได้ไปยินแต่ละพันอีกค่ะ เอยก็เลยอันอันนั้น พอดีนั่งต้มกาแฟเอยเลยบอกอ๋อลองถามคุยกับพ่อแม่พี่น้องมึงก่อนนะว่าลางเทื่อมันมีลางลางคนก็สิอาจสิเจอแบบเอยก็อันเขียนมาบอกได้เด้อจ้ะเด้อว่าเป็นสิเหรอคำว่าอันเขียนมานำคอมเมนต์เอยได้เอยก็น่าอ่านดอกเอยก็น่าไปหัดทำอยู่ อันเอยก็น่าไปหัดเอ็ดหรือว่าเอยไปกดอันที่ว่าน่ะเอ็ดไลค์นี่บ่ค่ะ เอยก็ไปหัดเอ็ดค่ะ ปั๊มได้มื้อกว่า อันยังบ่ได้ซ้ำที่จริงอันใดว่าโหลดแล้วแล้วเออพักไปยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มาตื่นขึ้นมาอีกเพิ่นว่าเหี้ยไปหมดซะ <laughs> เหี้ยไปหมดเอยก็เลยเซาเอยเอยก็ย้านเครื่องเอยมันเป็นอย่างอื่นมันมันบ่ได้อัดลงคลิปเนาะค่ะเนาะเอยก็โอ้บ่บ่บ่เล่นซี้ซั้วดอกเอยว่าซั้นแต่ก็เนาะค่อยๆพยายามอันเอ่อหัดไปนะคะเบิ่งไปคันพ่อพ่อแม่พี่น้องว่า เออ อันมีความคิดเอ็ดแบบหั้นแบบนี้ เอาลองกดอันเขียนมาในคอมเมนต์หาเอยตุ๊กตาเบิ่งดูค่ะ เอยก็น่ะไปลองทำนี่ค่ะเนาะก็อย่างว่าเอ่อสองอันแต่เพิ่นว่าเสียสองสองมือว่าบ่ท่อตาเห็นบ่ค่ะบ่แม่นเด้อค่ะเนาะมันเป็นคำพังเพยว่าซิเหลอก็ อันเอ็ดผู้เดียว ถ้าว่าคนรู้คนเดียวก็รู้คนอื่นรู้เยอะๆซินี่นะคะอันคำเว้าผิดก็ขอโทษเด้อคิดบ่ออกซ้ำเบิ่งแม่ อือ อันนี้ก็ต่างได้อันพาเป็นคลิปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ คุยกันไปนำ อันนี้เอื้อยถามมา เพราะว่าเอื้อย เอื้อยก็ยังบ่เข้าใจค่ะ เอื้อย เพราะว่าเราก็บ่ได้ บ่แม่นว่าเอื้อยน่ะไปตั้งกฎยินหมดซี้นี่ก็มันก็บ่ได้ มันก็เราก็ต้องเอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็ได้ อันนี้ก็มาค่ะ อันนี้แฮ่งเล่าให้ฟังค่ะ คำว่าอันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอื้อยหรือว่าฟังเอื้อยเว้าแล้วก็ เออ ที่เราถามไปก็คำว่าน่ะตอบก็ขอบคุณหลายๆค่ะ คำบ่ตอบก็บ่เป็นเตอค่ะ เอาเอื้อยสิบอกว่าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีเด้อจ้า